ในนามคณะกรรมการกองทุนการศึกษาและพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกเจ้าภาพนะครับที่ให้เกียรติร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดเทศน์มหาชาติมหากุศลในครั้งนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ร่วมสมทบเข้า เป็นเจ้าภาพนะครับในกันที่3นะครับจากปกสรุ่น7นะครับปกสสูงรุ่น3นำโดย รองศาสตราจารย์ปราณีแจ่มขุนเทียนนะครับแล้วก็คณะสวดมนต์หน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทุกคืนวันพระตลอดพรรษานะครับร่วมเป็นเจ้าภาพใน กันที่3นะครับชื่อทานกันด้วยนะครับต้องขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ด้วยครับ และต้องขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ร่วมผนึกกำลังกันนะครับจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับการกิจกรรมในครั้งนี้เป็นความเห็นชอบนะครับจากท่านประธานกองทุนนะครับได้ นำเรียนแล้วก็ปรึกษาหารือกันที่จะจัดกิจกรรมการกุศลนี้ขึ้นมาเพื่อน้องๆนะครับซึ่งเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับต้องขอขอบคุณทางคณะกรรมการกองทุนการศึกษาและพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามโดยท่านดร.วิโรจน์จิรติการโชตินะครับท่านประธานกองทุนนะครับพร้อมทั้งคณะกรรมการ ทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ทั้งวันนะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมบุญร่วมกุศลนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรตินะครับ ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมนะครับในส่วนกันที่2หิมพานต์นั้นนะครับผู้เป็นเจ้าภาพนะครับประกอบด้วยทายาทจอมพลป.พิบูลสงครามและท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามนะครับนำโดยท่านเรืองยศพิบูลสงครามท่านรัชนิบูล ปราณีประชาชนนะครับคุณนิตพิบูลสงคราม และยังมีพระท่านเอกอัครราชทูตประดาบพิบูลสงครามนะครับ ท่านจิรวัฒน์ พิบูลสงครามด้วยนะครับ ท่านเป็นเจ้าภาพในกันที่2หิมพานต์นะครับต้องขออนุโมทนาใน บุญกุศลที่ท่านได้บริจาคในครั้งนี้ด้วยนะครับ เจ้าภาพที่จะ บริจาคปัจจัยนะครับขณะนี้ทางคณะกรรมการได้จัดขัน กันเทศนะครับแต่ละกันไว้ให้ท่านได้บริจาคปัจจัยนะครับตามขันต่างๆที่รายเรียงอยู่ด้านหน้าเวทีในขณะนี้นะครับท่านเป็นเจ้าภาพกันไหนก็เรียนเชิญได้เลยนะครับตาม ขันที่เราติดตั้งไว้นะครับส่วน แต่ละพุ่มนะครับแต่ละพุ่มที่เรามีปัจจัยลายรอบบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ ท่านที่ เป็นสาธุชนนะครับผู้ใจบุญต้องการอยากจะบริจาคปัจจัยต่างๆก็สามารถนำปัจจัยของท่านมาปักไว้นะครับเรามี ไม้นะครับที่จะให้ท่านได้ เหน็บปัจจัยต่างๆนะครับปักไว้ที่พุ่มต่างๆที่เราจัดไว้นะครับส่วน เทียนนะครับเทียนที่เราเตรียมไว้แต่ละจุดนั้นนะครับเราจะใช้ในโอกาสที่ พระคุณเจ้า กำลังแสดงธรรมนะครับให้ท่านได้รับฟังกันท่านก็สามารถที่จะ จุดเทียน แต่ละเล่มนะครับซึ่งเตรียมไว้ในถาดไว้นะครับหลากหลายเล่มด้วยกันนะครับเอาไปวางไว้ที่บริเวณที่ที่เราจัดไว้นะครับ การวางเทียนก็คงจะต้องวางนอนลงนะครับเพื่อที่จะให้ น้ำตาเทียนนี่นะครับหยดลงไปใน ภาชนะที่เราจัดเตรียมไว้นะครับภายในโอ่งนั้นจะเป็นโอ่งน้ำที่เราจะเตรียมไว้เป็นน้ำพระพุทธมนต์นะครับ ถือว่าตรงนี้ท่านได้มีส่วนร่วมบุญร่วมกุศลนะครับน้ำนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับสามารถนำไปใช้บำบัดนะครับ ตามคติธรรมความเชื่อของเรานะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้นะครับในช่วงที่พระคุณเจ้าได้แสดงพระธรรมเทศนาแล้วท่านก็ จุดเทียนนะครับเล่มน้อยๆไปวางไว้ที่บริเวณบน โอ่งน้ำพระพุทธมนต์นะครับที่เราได้จัดเตรียมไว้นะครับ ในนามมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับภายใต้การนำของท่านดร.สว่างผู้พัฒน์วิบูลย์นะครับท่านอธิการบดีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะครับทุกท่านก็ต้องขอต้อนรับ บรรดาสาธุชนนะครับผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลายที่ให้เกียรติมาร่วมงาน เทศมหาชาติมหากุศลในครั้งนี้นะครับ ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับประสงค์จะ บริจาคปัจจัยต่างๆนะครับขณะนี้ทางคณะกรรมการได้จัดเตรียมขัน กันเทศไว้ในแต่ละกันนะครับลายเรียงอยู่บริเวณด้านหน้าของเวทีนะครับท่านเป็นเจ้าภาพอยู่กันไหนนะครับดูชื่อข้างขันนะครับเราจะมีชื่อกำกับไว้อยู่นะครับท่านก็สามารถที่จะนำปัจจัยของท่านมา ติดไว้ตามขันต่างๆนะครับที่เราได้จัดเตรียมติ้วนะครับหรือไม้ที่จะ เหน็บปัจจัยไว้ให้แต่ละขันเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับประธานในพิธีในวันนี้นะครับคือท่านดร.ปรีชาเรืองจันทร์นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับอีกสักครู่ท่านจะ เดินทางมาถึงในบริเวณพิธีนี้นะครับก็คงจะต้อง ขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งด้วยนะครับ เทศมหาชาตินั้นมีผู้กล่าวไว้ว่ามีประโยชน์นานับประการนะครับได้แก่ทำให้ผู้รู้จักสามัคคีมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอันที่จะประกอบกุศลกิจร่วมกันนะครับทำให้ผู้ รู้จักเสียสละทั้งกายกำลังใจและกำลังทรัพย์นะครับลดความตระหนี่ถี่เหนียวในอุปนิสัยอันเป็นธรรมชาติของบุคคลเสียได้นะครับทำให้เป็นผู้มีสติปัญญาซึ่งเกิดจากการฟังสิ่งที่ประเสริฐและดีงามเป็นการปฏิบัติธรรมตามมงคลอันสำคัญในพระไตรปิฎกคือเป็นผู้ฟังธรรมตามกาลเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ขณะนี้ท่านประธานในพิธีนะครับท่านดร.ปรีชาเรืองจันทร์นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านได้ เดินทางมาถึงในบริเวณพิธี สักครู่หนึ่งนะครับท่านได้พักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วเราจะเข้าสู่พิธีการต่างๆนะครับที่เราได้จัดเตรียมไว้นะครับเพื่อ ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ ขณะนี้สาธุชนผู้ใจบุญจากทั่วทุกสารทิศนะครับกำลังหลั่งไหลเข้ามาสู่ภายในบริเวณหอประชุมศรีวชิรโชติแห่งนี้นะครับเพื่อร่วมในพิธีการเทศมหาชาติมหากุศล นะครับซึ่งจัดโดยกองทุน พัฒนานักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ ในนามของคณะกรรมการจัดงานต้องถือโอกาส ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ได้มีส่วนร่วมทำให้เกิดกิจกรรมดีๆขึ้นในวันนี้ครับ
ลด 1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4. ลด1 2 ลด 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 5. 1 2. 1 2 3 4 5. 1 2. 1 2. 1 2. 3 4. 5. 1. 2. 1. 2. 3. 4. 1. 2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 . 1.
กิติคุณนะครับเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับและพระมหาสมเด็จสันติกโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสกัดน้ำมันจังหวัดพิษณุโลกนะครับจะแสดงธรรมในกันที่8กุมารกันที่9มัทสีนะครับ และในช่วงเวลาต่างๆนะครับก็จะแสดงกัน ต่างๆตามลำดับไปนะครับซึ่งก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณนะครับทางเจ้าภาพทุกๆเจ้าภาพนะครับทั้งเจ้าภาพหลักและ เจ้าภาพร่วมนะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์กับกองทุนการศึกษาและพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับพร้อมด้วยรายนามที่ขออนุญาตนำเรียนให้ท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเจ้าภาพที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพทั้งเจ้าภาพหลักและก็เจ้าภาพ นะครับ ได้แก่ คุณณัฐดาวสุรัตน์นะครับ กันที่1ครับกันทศพรท่านเป็นประธานบริษัทรถไฟฟ้าประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับท่านบริจาคในนามบริษัท 50,000 บาทนะครับและท่านเปรมฤดีชามภูนศนะครับท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก 4,800 บาทนะครับส่วนกันที่2หิมพานต์นะครับ ทายาทจอมพลป.พิบูลสงครามและท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามนะครับนำโดยท่านเรืองยศนะครับท่านรัชนีบูลปราณีประชาชนนะครับท่านเอกอัครราชทูตนิตพิบูลสงครามนะครับ ท่านเอกอัครราชทูตประดาบพิบูลสงครามนะครับท่านบริจาค 50,000 บาทนะครับ แล้วเราก็จะทยอยนำเรียนให้ท่านสาธุชนได้รับทราบต่อไปนะครับ คงจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับขออนุญาต ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพเข้าสู่ กิจกรรมการเทศน์มหาชาติมหากุศล โดย มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ ขอกราบเรียนเชิญคณะกรรมการ กองทุนการศึกษาและพัฒนานักศึกษาทุกท่านนะครับ บริเวณด้านหลังโพเดียมนะครับและกราบเรียนเชิญท่านดร.วิโรจน์จิรติการโชตินะครับประธานคณะกรรมการกองทุนการศึกษาและพัฒนานักศึกษาได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดงานต่อท่านประธานในพิธีนะครับท่านดร.ปรีชาเรืองจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับ
นมัสการพระราชธรรมคณี ท่านเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนาราม กราบเรียนท่าน ดร.ปรีชาเรืองจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ท่านดร.สว่าง ผู้พัฒน์วิบูลย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ท่านเจ้าภาพ การเทศหลัก ท่านเจ้าภาพร่วม ท่านผู้มีเกียรติ และ นักศึกษา ทุกท่าน คณะกรรมการกองทุนการศึกษาและพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ได้ริเริ่ม จัดงานเทศมหาชาติ มหากุศลขึ้นครั้งนี้ ก็เพื่อเป็นการสืบสาน ส่งเสริม ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและประเพณี ความเป็นไทยที่แสดงถึงความศรัทธา ในพระพุทธศาสนา โดย การจัดเทศมหาชาติในครั้งนี้ จะได้นำรายได้ ทั้งหมดมอบเข้าสู่กองทุนการศึกษาและพัฒนานักศึกษา ของมหาวิทยาลัย ซึ่งจะให้ความช่วยเหลือ นักศึกษาที่มีฐานะยากจน และขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนั้น มีอยู่เป็นจำนวนมาก กับผม ใคร่ เรียนอนุโมทนาท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายว่าการมาร่วม งานเทศมหาชาติมหากุศลในครั้งนี้ นอกจากจะได้ผลบุญจากการบำเพ็ญ กิจในศาสนาแล้วท่านก็จะ ได้ผลบุญ ในการที่ส่งเสริม เยาวชน ของชาติ นักศึกษาของมหาวิทยาลัยได้มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียน เพื่อที่ได้นำความรู้ที่ได้รับจากมหาวิทยาลัย ไปพัฒนาประเทศชาติไปช่วยเหลือสังคมและช่วยเหลือครอบครัว ในที่สุด คณะกรรมการกองทุน การศึกษาและพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามใคร่ขอถือโอกาสนี้ ขอบคุณท่าน เจ้าภาพหลัก ทุกกันที่ได้ มีจิตกุศล รับเป็นเจ้าภาพหลัก และตลอดจนเจ้าภาพร่วมในครั้งนี้ ขอขอบคุณท่านดร.วิสิทธิ์ โรจนพจรัตน์ ที่ได้สนับสนุนเอกสารเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ หนังสือมงคลชีวิตเพื่อแจก ผู้ร่วมงานในวันนี้ทุกท่าน ขอขอบคุณคุณสมชัยชัยชนะวงศ์ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายส่งเสริมการตลาด บริษัทบุลอดเทรดดิ้งจำกัด และชมรมภัตตาคารร้านอาหารจังหวัดพิษณุโลก ที่ได้กรุณาสนับสนุนอาหารและเครื่องดื่ม ตลอดงาน ขอขอบคุณ ร้านสวนทวีทรัพย์ที่ได้สนับสนุนต้นไม้เพื่อที่จะใช้ประดับ สถานที่ทั้งหมดในวันนี้ ขอขอบคุณบริษัทลูกสมเด็จซาวด์ซิสเต็มซึ่ง กรุณาดูแล การจัดระบบเสียงทั้งหมดในงานนี้ และสุดท้ายก็ขอขอบคุณท่าน อาจารย์เสมออาสนะเรืองรอง ท่านอาจารย์ละเหย พัดเถื่อน ท่านอาจารย์สรรเพชรอินทรสัมพันธ์ ที่ได้กรุณาให้คำปรึกษา ในพิธีการทางศาสนาพุทธ ทั้งหมด และขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขออนุโมทนาขอให้ท่านที่ ได้มาร่วมทำบุญ พร้อมกันในวันนี้ได้ ประสบความสุขความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปขอขอบพระคุณครับ
อันดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญท่านดร.ปรีชาเรืองจันทร์นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกประธานในพิธีขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญท่านครับ และอันดับต่อไปนี้ครับขอกราบเรียนเชิญท่านดร.สว่างผู้พัฒน์วิบูลย์นะครับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามได้จุดเทียนบูชาธรรมขอกราบเรียนเชิญครับ กราบขอบพระคุณท่านดร.สว่าง ผู้พัฒน์วิบูลย์เป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้กรุณาจุด เทียนบูชาธรรมนะครับ และลำดับต่อไปนี้จะเข้าพิธี การเทศน์มหาชาติมหากุศลมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ ขอเรียนเชิญท่านคุณลุงเสมอ อาสนะเรืองรองนะครับท่านมัคคนายกได้ลำดับพิธีการต่างๆนะครับให้ท่านผู้มีเกียรติได้มีส่วนร่วมในพิธีนี้ขอเรียนเชิญท่านครับ
ขอเรียนท่าน อธิการบดีและท่านคณะผู้บริหารพร้อมทั้งนิสิตนักศึกษาทุกท่าน ประถมเหตุแห่งพระเวสสันดรชาดก จะได้สาธกขึ้นแล้วณโอกาสนี้รวมทั้งหมด13 กัน และสำหรับตอนเช้านี้ก็จะเทศประมาณ5 กันก่อน ครับก็ก่อนนี้พระสงฆ์ องค์เทศท่านได้ทรงอาสนะตามวาระเวลา ให้ท่านทั้งหลายได้เคารพกราบไหว้บูชากันตามศรัทธาแล้ว จึงได้ขอเชิญท่านทั้งหลายได้รับศีลรักษาศีลถวายขันบูชาธรรมและฟังธรรมเป็นลำดับการต่อไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยาจา มะขอนิมนต์ท่านเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส